นี่ อยู่ไหน อยู่ไหน เอ๊ะ อยู่ไหนนอ หาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอแล้ว อ่ะมาดู วันนี้ผมก็ไปค้นเจอ ขุนแผน15เนื้อขาวนี่นะครับนะมาดูกัน <coughs> นี่ขุนแผน15เนื้อขาว
นิรันดร์
ครับ
เบาเสียงนิดนึง
จ้าจ้า
ข้างนอกอะนะถ้าดังในบ้านไม่เป็นไร
นี่ ข้างบ้านเขาบอกว่าเสียงดัง เห็นไหม ไม่เห็น นี่ เนี่ยเพื่อนๆดู เส้นพวกนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นบล็อกเหล็กนะครับเห็นนะว่าบล็อกเหล็กเนี่ยมันจะมี ตรง เนี้ยมองไม่เห็น นี่ พระโมลีตรงเนี้ย มันจะบิน นี่ นะถ้าเราดูคว่ำอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าพระโมลีนี่บิน นะครับนี่เป็นบล็อกเหล็ก มองไม่เห็นว่ะ นี่ โมลีมันจะบิน นะครับบล็อกเหล็กนะโมลีมันจะไม่เต็ม นี่แล้วก็เนื้อหา เนี่ยขุนแผน15หลวงปู่ทิม สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านธนาดล นี่ แล้วหู นะหูเขาจะคมๆพูดเสียงดัง ขุนแผนองค์นี้เนี่ยที่ดูง่ายเนี่ยเขาดูง่ายตรงไหนรู้ปะ ดูง่ายตรงที่ว่า นี่มันเป็นยันติ่ง นี่ยันติ่งเพื่อนๆหน่อยนะ นี่ เป็นติ่งคล้ายๆเม็ดข้าวอย่างเงี้ย ตรงกระดูกยัน นี่ไล่มา เนี่ย อันนี้มันถูกตะกรุดทับไป นะครับเนี่ยยันติ่งอย่างเงี้ยเป็นขุนแผน15ดูง่าย เนี่ยเอกลักษณ์เนี่ยถ้าเป็นของปลอมของเลียนแบบมันจะทำไม่เหมือนลักษณะเนี่ย ที่เป็นลักษณะของเม็ดข้าว นี่ โอ้มันเป็นอะไร เนี่ย เพื่อนๆคิดดูนะนี่ปี15โดยประมาณนะกับตอนนี้ปี68นะครับอายุเขาก็ประมาณ40กว่าปีละ เพราะฉะนั้นธรรมชาติความเก่าเนี่ยเราก็จะเห็น พระองค์นี้เนี่ย ไม่ได้ใช้ใช่ไหม เมื่อไม่ได้ใช้สภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้ก้านบัวตรงนี้นะ มันจะ เนี่ยธรรมชาติของก้านบัวเนี่ย นะครับแล้วก็ พระโมลีตรงเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกเหล็ก นี่ เห็นไหมกระบวนการผลิตของแม่พิมพ์บล็อกเหล็กเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของเส้นบาร์โค้ดอย่างเงี้ย เวลาเขาปั๊มแบบมันก็เกิดร่องรอยแบบนี้ให้เราสังเกตได้โดยง่ายเพื่อนๆลองไปสังเกตดูแล้วว่าพระที่สร้างในปี 15 16 17 18 อะไรพวกเนี้ยนะครับเพราะว่าเครื่องมือเนี่ยมันเป็นบล็อกแม่บล็อกพิมพ์แบบแม่แบบเหล็กอะโลหะอะ แล้วก็อักขระเลขยันต์พวกเนี้ย นะ มันจะดูง่ายชัดเจนนะครับไม่รีบไม่ผอมบาง นี่ เนี่ย นี่คือขุนแผน15มีปัญหากับไอ AI ไอจิมมี่อยากจะมาเสนอหน้าเล่นด้วย นะ แล้วทีนี้เรามาดูเนื้อชิน เนื้อชินเนื้อชินเนื้อชิน นี่ พระสันนั่งชัยนาทเนื้อชินเงิน โอ้วันนี้มัน เนี่ย อุปสรรคมันเยอะวันนี้คอมพิวเตอร์ก็พัง แย่เลย เลยไม่ได้นั่งตัดคลิปเลย โอ้ย นี่คือธรรมชาติเก่าของเขาเอง นะครับถ้าคุณจะเล่นเนื้อชินเงินเนี่ย เห็นไหม เรามีองค์ครูอย่างเงี้ยดูมันก็สามารถทำความเข้าใจได้ง่าย ใช่ไหม จะไปดูมเหสวนไปดู นางกำแพงเนื้อชินอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราดูจากอย่างนี้มันทำให้เราเข้าใจได้ อ๋อนี่ ผมก็หาอยู่หลายวันละ กันหาชาลีรุ่น2หลวงปู่หลิว เอ้ยมันขยายไม่ได้อ่ะ โอ้ มันเดินจิมมี่มันขึ้นมาปวดเมื่อกี้เนี่ยเลย โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะวันนี้รู้สึกว่า ไม่ดีละ เนี่ยจะได้มาดูเนี่ยลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะ โอเค ต้องขอตัวก่อนวันนี้มีเพื่อนบ้านเขา เนาะ แล้วพบกันใหม่ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ